วันนี้เฮาจะมาทำข้าวคลุกกะปิเจ้า มะม่วงก่ำลังเยอะเนาะ เอาไปทำข้าวคลุกกะปิอร่อยดีเจ้า ก่อนอื่นก็จะมาทำหมูหวานก่อนเนาะ หอมแดงนะเจ้า เจียวหื้อมันหอม เจียวให้มันหอม เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไป เนื้อหมูต้องเป๋นเนื้อหมูติดมันนะ มันจะได้ไม่แข็ง ต้องเอาแบบติดมันเจ้า มันถึงจะอร่อย ชอบใครชอบมันเนาะ สมศรีชอบแบบจะนี่ <laughs> มันเมินในกิ๋นเตี้ย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำต๋าลปี๊บลงไปเจ้า บ่ต้องใส่น้ำเด้อ ใส่น้ำต๋าลปี๊บลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำ คน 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 แล้วก็เบาไฟ ตุ๋นไว้ประมาณสัก 10 นาทีหรือ 20 นาทีแล้วแต่เนาะ หมูจะได้นุ่มๆ ไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะ เอาไว้จะอี้ละเจ้า เฮาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็จะมาเอาข้าวกับกะปิคลุกกั๋น กิ๋นคนเดียวน่ะ บ่มีใผกิ๋นตวย ตึงใจ๊มือละเจ้า เสร็จแล้วก็มาเจียวไข่เจ้า ถ้าใผบ่เอากะปิกับข้าวคลุกกั๋น ก็เอามาคลุกในกระทะก็ได้ แต่สมศรีว่าคลุกในกระทะมันไม่ทั่วถึงอะเนาะ ก็เลยต้องคลุกกับมือนี่แหละเจ้า เจียวไข่เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมหื้อหอม ผัดกระเทียมให้หอม สมศรีจะไม่ค่อยใส่น้ำมันเยอะเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวลงไปเจ้า ไปผัด ใผจะเอากะปิเปล่าๆ ไปผัดข้าว ผัดน้ำมันก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ใส่ข้าวทีหลัง แต่สมศรีว่าทำแบบเนี้ยมันง่ายกว่า แล้วกะปิมันจะได้ทั่วถึง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงเจ้า อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จเร็วจ้ะ <laughs> ทำกับข้าวไว ถ้ามีอย่างครบอะ ถ้ามีของครบอะ มันไวอยู่แล้วแหละ ทำกับข้าวอะ นี่หมูหวานแล้วก็ตุ๋นเสร็จแล้วเนาะ นี่แหละเจ้า ก็จะมีไข่ มีมะม่วง พริก หอมแดง แล้วก็ถั่วฝักยาว ข้าวคลุกกะปิ ทำกิ๋นก็ได้ ทำขายก็ดีนะเจ้า ช่วงนี้มะม่วงเยอะ ไปกิ๋นข้าวกั๋นเจ้า มากิ๋นข้าว ข้าวคลุกกะปินะคะวันเนี้ย จาคอบบ่กิ๋นเจ้า พ่อสมศรีเกยทำหื้อแกกิ๋นแล้วแกบ่กิ๋น บอกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยว FC จะถาม เผื่อ FC ถามเนาะ จาคอบเขาไม่กินนะคะ หน้ามะม่วงเนาะ ทำข้าวคลุกกะปิเลยเจ้า อร่อย ลองดูนะคะ ลองดู ของกิ๋นของมักสมศรีนะ มักมากเลยค่ะ ชอบมาก อาหารโปรด ข้าวคลุกกะปิ ช่วงนี้มะม่วงบ้านเฮามันเยอะเนาะ ทำข้าวคลุกกะปิเจ้า ทำขายก็ได้ มันง่ายๆ เอง เหมาะ บ่ต้องเอาหมูหวานก็ได้ เอากุนเชียงก็ได้ อร่อย ทำขายตลาดนัดก็ง่ายดีนะ สมศรีว่า ยังไม่มีใครตื่นนะคะบ้านนี้ ถ้าทำหมูหวานต้องเอาหมูติดมัน ถ้าหมูมันติดมันมันกระด้าง ลองทำกิ๋นดูนะเจ้า อร่อยดีนะ สมศรีว่า ชอบใผชอบมันเนาะ อาหารจานโปรด ทำงานเหนื่อยแต่ว่าก้าวขาป้อมออมเจ้าเนี่ย เหมาะ เผ็ดๆ ส้มๆ เหมาะขนาด อร่อย พริกนี่เผ็ดสะใจ๋มาก แต่ว่าค่ำได้กิ๋นข้าวสักกำ คุณสามีก็กิ๋นขนมปัง ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ